เรารวมกันรับรองหลักการก้าวไกล หนึ่งคนหนึ่งใจสายใยร่วมแรงผลักดัน คงพบทางออกที่ดีร่วมกัน ร่วมใจฝ่าฟัน ผ่านพบทางที่ดี มาถึงวันนี้ไม่เนิ่นช้า รวมแรงกันมา กุ้งจันจะได้
ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษจากเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประมงจังหวัดจันทบุรีนะครับนำทีมโดยคุณชัชวาลกับคุณจิราพรนะครับ จะมาอธิบายเรื่อง การออก APD หรือว่าการจับกุ้งที่ขายแม่ค้าภายในประเทศนะครับ เราจะต้องออกใบยังไงเพื่อจะได้เคลียร์กุ้งในบ่อของเราได้นะครับ ขอเชิญน้องหญิงจิราพรเลยครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการออกใบ APD ให้กับแม่ค้ารายย่อย
ครับ
นะคะ
ครับ
ซึ่งวิธีการก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เราก็เริ่มต้นกันที่นะคะ เข้า คลิกเมนูนะคะ
อ่าครับ
แล้วก็ไปที่ใบซื้อใบซื้อของเรานะคะ ซึ่งในใบซื้อนี้ก็จะปรากฏบ่อของที่เรากำลังเลี้ยงอยู่ทั้งหมดนะคะ ท
ครับ
ีนี้ก็ให้เลือกบ่อที่เราต้องการขายกุ้งนะคะแล้วก็คลิกไปที่เครื่องหมายบวกและออกใบขาย
ครับ ครับ
ตามปกตินะคะ
นั่นก็คือใบลูกกุ้งที่เราซื้อมาแล้วก็ยืนยันแล้วก็จะมีว่าให้ออกใบขายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับกรณีอยากขายบ่อนี้เราก็ติ๊กตรงที่ว่าอ่าออกใบขาย
ค่ะ ก็เลือกที่บ่อนั้นได้เลยนะคะ
ครับผม ครับผมครับ
แล้วระบบก็จะปรากฏ กรอบสีน้ำเงินขึ้นมานะคะให้เราเลือก
ครับ
โดยปกติก็จะขึ้น APD ให้อัตโนมัตินะคะ
ครับ
ส่วนผู้ซื้อเนี่ยให้เราเลือกเป็นผู้ซื้อในประเทศนะคะ ก็คือคลิกตรงผู้ซื้อในประเทศ
ครับ อือฮึครับ
แล้วก็จะปรากฏเป็นชื่อผู้ซื้อภายในประเทศในกรอบนี้
โอเคครับ
แล้วก็กดตกลงค่ะ
ครับ ก็ปกติถ้าเราจะขายห้องเย็นตรงนี้ต้องกรอกอ่าเลขทะเบียนทบสอง
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าขายแม่ค้าภายในประเทศใช่ไหมครับคุณชัชวาลครับเราก็กรอกว่าอ่าคือผู้ซื้อในประเทศแทนใช่ไหมครับน้องหญิงคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะต่อเลยค่ะ
ต่อไปนะคะ อ่าทีนี้ระบบก็จะ มาถึงส่วนข้อมูลส่วนที่หนึ่งนะคะ จะเป็นข้อมูลของผู้ขาย
ค่ะ
ก็คือตัวเกษตรกรนั่นเองนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ก็จะปรากฏชื่อหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขจสค ที่อยู่ที่ติดต่อได้ที่ตั้งฟาร์มนะคะอันนี้เราก็ตรวจสอบไปในตัวว่ามีมีตรงไหนผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องหรือไม่นะคะ
ครับ
และส่วนที่สำคัญมาก อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของมาตรฐานการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำก็คือ จี เอ พี นะคะ อันนี้ให้ตรวจสอบว่าเป็น จี เอ พี กรมประมง หรือเป็นมาตรฐาน จี เอ พี มกส หรือเป็น ซี โอ ซี ตามที่ท่านได้รับนะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้ต้องปรากฏเลขของใบรับรองมาตรฐานในตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะตรงนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุดใช่ไหมครับถึงประมงสีแดงถ้าเราไม่เจอหรือไม่มีเราสามารถไปตรวจสอบที่ไหนได้ครับ
ใช่ค่ะ อ่าถ้าเกิดว่าเราไม่พบว่ามีข้อมูลตรงนี้ขึ้นนะคะ ให้กลับไปตรวจสอบที่เมนูบริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคล และมาตรฐานฟาร์มนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งในกรณีที่ไม่ขึ้นเนี่ยอาจจะมีสองกรณี
ค่ะ
กรณีที่หนึ่งก็คือยังไม่ได้ใส่ไปนะคะใน
ค่ะยังไม่ได้กรอกข้อมูล
ยังไม่ได้กรอกข้อมูลไป เป็นการขายครั้งแรกนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งเป็นใบรับรองหมดอายุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าใบรับรอง จี พี หมดอายุเนี่ย ข้อมูลตรงนี้จะไม่ขึ้นนะคะ
ค่ะ
นี่วิธีการแก้ไขก็คือ นำใบ จี เอ พี ที่ต่ออายุแล้วเนี่ยเข้าไปในเมนู บริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคล มาตรฐานฟาร์มนะคะแล้วก็ทำการแก้ไขวันที่ที่ได้รับการรับรองในครั้งใหม่นะคะ
อือฮึค่ะ ค่ะ แล้วจากนั้นข้อมูลตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นมาได้เลย
ใช่ค่ะ จากนั้นข้อมูลก็จะปรากฏขึ้นได้เลยนะคะ
โอเค ครับตรงส่วนนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการค้าขายกุ้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่าน้องหญิงต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ส่วนที่สอง ในส่วนของรายละเอียดผู้ซื้อนะคะ ก็จะจะเห็นว่าในส่วนของผู้ซื้อเนี่ยจะว่างก็คือจะไม่มีข้อมูล อันนี้จะเห็นได้ว่าในการที่ขายให้แม่ค้ารายย่อย เราไม่จำเป็นต้องขอในส่วนของชื่อนามสกุล หรือว่าเลขบัตรประชาชนมากรอกในระบบแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเป็นการที่เกษตรกรแจ้งจับกุ้งในบ่อของตนเอง
ค่ะ
อันนี้เพื่อประโยชน์ก็คือเป็นประวัติในการจับกุ้งของฟาร์มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับตรงส่วนนี้นะครับแม่ค้าผู้ที่จะมาซื้อนะครับไม่ต้องกรอกรายละเอียดผู้ซื้อนะครับทั้งนี้เวลาเรากรอกตรงนี้เสร็จกรมประมงก็จะได้รับข้อมูลจากเกษตรกรผู้ขายเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับน้องหญิงต่อได้เลยครับ
ค่ะ ต่อเลยนะคะ อ่า ก็จะมาถึงในส่วนที่สามนะคะ เป็นรายละเอียดการขายสัตว์น้ำนะคะ ในส่วนชนิดสัตว์น้ำกับบ่อที่เนี่ย ในระบบจะ กำหนดให้อัตโนมัติ เนื่องจากว่าเราไปเลือกในบ่อที่เราต้องการจับแล้วนะคะ
อือหือ ค่ะ
ในที่นี้ก็ระบุเป็นกุ้งขาวและเป็นบ่อสองนะคะ
ค่ะ
ส่วนต่อไปก็คือระยะและขนาดนะคะ ให้เลือกเป็นตัวต่อกิโลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วัตถุประสงค์การขาย ก็มีให้เลือกว่าขายเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือขายเพื่อบริโภคนะคะ
ค่ะ
กุ้งนี่ก็คือกุ้งมีชีวิตหรือกุ้งไม่มีชีวิตนะคะ
ค่ะ
รูปแบบการจับ ก็มีในเรื่องของการจับบางส่วนหรือว่าพาเชียนนะคะ แล้วก็มีการจับหมดบ่อ
ค่ะ อ่าฮะ
อันนี้เมนูที่เพิ่งปรับปรุงเพื่อให้สะดวกกับเกษตรกรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการจับหมดบ่อและปิดบ่ออัตโนมัติ อันนี้ในกรณีที่จับกุ้งแล้วเนี่ยยังมี กุ้งเหลืออยู่ในบ่อนะคะ
อืมเมนูนี้ก็หมายความว่าถ้าสมมติอ่าพี่ปล่อยกุ้งหนึ่งแสนตัว แล้วจับกุ้งไซส์สามสิบตัวโลได้สามตัน
ค่ะ
นั่นคือปริมาณกุ้งจะเป็น เก้าหมื่น ตัวใช่ไหมครับคุณชัชวาล
เก้าหมื่นตัว ค่ะ
มันจะเหลือกุ้งอีกหมื่นตัวในระบบที่ยังไม่เคลียร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราติ๊กตัวนี้คือหมดบ่อและปิดบ่ออัตโนมัตินั่นก็คือบ่อนี้เราจะเคลียร์ว่างสามารถปล่อยกุ้งใหม่ได้เลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ส่วนส่วนต่อไปนะคะ ลักษณะการขาย ก็จะเป็นเรื่องของขาย คัดก่อนขายหรือส่งมอบนะคะ หรือว่าจะเป็นขายหรือส่งมอบเหมาบ่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สถานที่ซื้อขายก็จะมีให้เลือกระหว่างหน้าฟาร์ม หรือว่าหน้าแพหน้าโรงงานนะคะ
ค่ะ
อันนี้ส่วนต่อไปในตาราง อันนี้เราก็จะระบุในส่วนของไซส์หรือว่าขนาดตัวต่อกิโลนะคะ ตามที่ได้ได้ขายจริงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปริมาณเป็นจำนวนกิโลนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ใส่มาในช่องนี้
โอเค
ระบบก็จะคำนวณเป็นจำนวนกุ้งที่ขายในรอบนั้นค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะคำนวณสามสิบตัวโลปล่อยกุ้งหนึ่งแสนตัวได้สามตันมันก็เป็นเก้าหมื่นตัวแล้วเหลือหนึ่งตัว
ใช่ค่ะ เหลือหนึ่งหมื่นตัว
เหลือหนึ่งหมื่นตัวพอเรากดว่าหมดบ่อและปิดบ่ออัตโนมัติก็นั่นก็คือเคลียร์บ่อนี้เลย
ค่ะ ก็จะเคลียร์บ่อโดยอัตโนมัติค่ะ
โอเคค่ะต่อเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากส่วนที่สามแล้วนะคะ ก็จะมาส่วน ส่วนที่สี่ การลงนามผู้ขายและผู้ซื้อนะคะ ก็จะปรากฏชื่อของผู้ขายเท่านั้นนะคะ ใน ในส่วนของผู้ซื้อเนี่ย เราไม่ได้ใส่ข้อมูลลงไปนะคะ
อือฮึค่ะ
เสร็จแล้วก็กดแนะนำให้กดบันทึกชั่วคราวก่อนนะคะ ทุกครั้ง เสร็จแล้วก็มากด พรีวิว เพื่อที่จะดูตัวอย่าง อันนี้ก็เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่เรากรอกลงไปนะคะ ก็จะเห็นเป็นหน้าตาของหนังสือกำกับนะคะ
ค่ะ
เป็น เป็นตัวอย่างก่อน เราก็ทำการตรวจดูว่า
ครับ
เอ่อ เราใส่ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องหรือไม่นะคะ ก็ยังสามารถกลับมาแก้ไขต่อ
ค่ะ ครับ
แก้ไขต่อพอเอ่อเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย
ครับ
เราตรวจสอบแล้วถูกต้อง ก็มากดที่บันทึกสีเขียวตรงนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ค่ะ
ครับนั่นก็คือพอเรากรอกเสร็จแล้วเราก็สามารถตรวจเช็คที่ปุ่ม Preview
ใช่ค่ะ
หรือว่าภาษาไทยบอกว่าบันทึกชั่วคราว
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะมาดูว่าสิ่งที่เรากรอกที่จะออก APD เนี่ยถูกต้องไหม
ค่ะ
ใช่ไหมคะก่อนที่จะยืนยันตัวจริงตัวนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะแล้วจากนั้นก็ถือว่า เสร็จเรียบร้อย
เสร็จสมบูรณ์ค่ะ
โอเคครับครับไม่ต้องขอข้อมูลจากแม่ค้าไม่ต้องกรอกรายละเอียดจากแม่ค้านะครับกรอกข้อมูลของเกษตรกรเรานะครับเพื่อที่กรมประมงเขาจะได้มีข้อมูลว่าปริมาณกุ้งในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดขายเข้าห้องเย็นเท่าไหร่ขายภายในประเทศหรือว่าบริโภคภายในประเทศเท่าไหร่นะครับใช่ไหมครับคุณชัชวาลครับ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประมงจังหวัดจันทบุรีนะครับที่มาให้ความรู้กับเกษตรกรในเรื่องนี้นะครับขอขอบคุณคุณชัชวาลนะครับกับคุณน้องหญิงจิราพรนะครับมาณโอกาสนี้ด้วยครับครับขอขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ยินดีพร้อมทำด้วยความเต็มใจ หากผิดพลั้งไปต้องขออภัย อี ทิ้ง ยอมรับทั้งติและชม ยินดี งานกุ้งอีกปี พร้อมแก้ไขเพิ่มเติม